ขนาดเผานี่ก็ใช้เหมือนกัน พระราชทานเพลิง ถวายพระเพลิง ประชุมเพลิง คนเหมือนเราอะ มอก ฮะ มอก จีเอา แต่สมัยนี้มันมอกจริง ไปถึงเปิดตูเมรุก็แล้วแยงศพเพลง ปิดตูกล่อง จุดวืม ใจร้อนพรือผีไม่มีโอกาสได้ยกขึ้นแล่นเลย แต่เดี๋ยวก่อนไอ้เผาศพกูก็ลักกันตายแหละ มึงอีไปไหนกัน ก็ปิดตูไว้แล้ว กูแตกขึ้นมาตั้งบนป่วยนู่นนู่น อ้าว ผีอะไรกันจะหยิกเผากัน พี่นุ้ยกับพี่เท่งจะต้องเป็นหัวหน้าหนึ่งคนด้วย เป็นหัวหน้าเพื่อ คือถ้าใครฉลาดคนนั้นจะได้เป็นหัวหน้า ได้ ไอ้นุ้ยเราทดสอบความสามารถกัน เอา ทายปัญหากันระหว่างมึงกับกู เออ ทายมา กูทายง่ายๆ นี่ กูถามว่าพระอะไรเอ่ย ไม่ห่มวร ไม่โกนหัว พระเอก ผิด แล้วพระอะไรพี่นุ้ย พระสึกนานแล้ว โอ้ แพ้กูมึง เออ กูถามง่ายๆ นี่ เออ ถนนสายหนึ่งผ่านหาดใหญ่ ผ่านพัทลุง ผ่านตรัง ผ่านกระบี่ แล้วตรงไป อยากทราบว่าถนนสายนี้ไปไหน ไปภูเก็ต ผิด แล้วไปไหนพี่นุ้ย ไม่ไปไหน ตั้งอยู่หั้น โอ้ อมแพ้ตายโหงกู ข้อต่อไปพี่นุ้ย ถ้าสมมติว่าเอางัวแช่ตู้เย็นทำพรือ เปิดตู้เย็นเอางัวใส่เข้าไปแล้วปิดตู้เย็น ถูก ถ้าเอาควายแช่ตู้เย็น เปิดตู้เย็นแล้วเอาควายใส่เข้าไป เดี๋ยว ใส่เอางัวออกก่อน กี่คิวอะตู้เย็นมึงอะ โอ้ ให้แกแช่ทั้งงัวทั้งควาย เปิดตู้เย็นเอางัวออกเข้าไปแล้วเอาควายใส่เข้าไป ถูก ถ้าเอาม้าแช่ตู้เย็น เปิดตู้เย็นเอาควายออกแล้วม้าใส่เข้าไปแล้วปิดตู้เย็น ถูก ม้ากับเต่าเล่นแข่งกันใครชนะ ม้า ผิด ใคร เต่า แล้วเต่าอีชนะม้าพรือ แต่พรือไม่ชนะว่าม้ายังอยู่ในตู้เย็น มึงไม่เอาออกมาทีอะ อ๋อ เออ จริง ไปเถอะพี่เท่ง อ่ะ ไป อันแพ้แล้วเลย
แล้วลือ จะเสียชื่อเมื่อทำชั่ว ตอนนั้นตัวเราแล้ว นายพูนแก้ว นายเปียก ครับ เราเป็นสานุศิษย์วัด เราก็ทำหน้าที่ลูกนะ ครับ เราทำหน้าที่ไรลูก ทำหน้าที่ดูแลของวัด เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของประชาชนหรือพุทธบริษัททั้งหลาย ครับ อย่าให้เขาว่าได้ว่าไอ้พูนแก้วขี้คร้าน ไอ้เปียกขี้คร้าน ฤๅษีขี้คร้าน อย่าให้เขาว่าได้ ฤๅถึงที่นะ อย่าเออเลย อ๋อ ใช่ก็แหลงครับเลยครับ พวกเรา แกเป็นอาจารย์แหละเปียก เป็นอาจารย์ต้องตัวอย่างศิษย์แหละ กันอาจารย์ดำเยเตี้ยลูกศิษย์ขาวพรือ ใช่ไหม ทีนี้ฤๅษีต้องแหลงครับมาเรียน ครับมาสักทีดิ ครับพรือ เห็นไหม ขนาดพระยังบ้าตามกูเลย อ้าว ปากกัน ใช่แกเรียกนานขั้นจากันเสียเหลือเกินเลยพูนแก้วตอนนี้